ดีครับ สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาไลฟ์สดนะครับ แกะกล่องพัสดุกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยนะครับ พระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่ทวดนะครับ วันนี้มีพี่ๆทางบ้านส่งพัสดุมา1กล่องครับ ใช้บริการของไปรษณีย์ไทยนะครับ ส่งมาชื่อผมชัดเจนครับพงกรนะครับนะ0924191588 ครับนะฮะ แกะกันเลยครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาเช็คพร้อมๆกันครับว่าพระแท้หรือเปล่านะครับ สวยไหมนะครับ แพ็คดีครับ โอเค นะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่ๆถ้าชอบยกไลค์ให้สัก1ไลค์นะครับนะฮะแล้วก็กดติดตามใต้ช่อง YouTube ด้านล่างขวามือนะครับตัวสีแดงๆคำว่าติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวครับนะชมเพื่อเป็นความรู้เป็นแนวทางก็ได้ครับนะครับ ว่าโอ้โหมีหลายองค์เหมือนกันนะห่อนี้นะครับ มาเรามาชมพร้อมกันครับ มีรุ่นอะไรบ้างนะ5องค์ครับ ทั้งหมด5องค์ โอเค อย่าเพิ่งเลื่อนไปไหนนะครับนะไปเรื่อยๆครับ นะ โอ้โหเหรียญแรกครับเหรียญนี้คือเหรียญรุ่นหงฟ้าครับพี่ๆนะฮะสวยสมบูรณ์มากดูสิครับ ผิวนะครับผิวสวยมากนะครับ เหรียญรุ่นหงฟ้าหลวงปู่หลิวสร้างนะยุคต้นนะก่อนที่วัดไร่แตงทองจะเป็นวัดไร่แตงทองนะครับเป็นสำนักสงฆ์ใหม่ไร่แตงทองครับหลวงปู่หลิวได้สร้างเหรียญนี้ครับและก็เริ่มมีลูกศิษย์ลูกหานะครับ นะฮะลูกศิษย์ลูกหาเยอะขึ้นมากนะครับ เหรียญรุ่งหงฟ้าเนี่ยเป็นเหรียญที่นะครับสร้างได้สวยงามและคมชัดนะครับนะฮะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำเดิมๆครับนะเดิมๆผมแทบจะไม่อยากจับเลยดูที่ผิวครับ นะต่อโค้ดคมชัดครับ เคยเจอทั้งแบบต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดนะครับแต่ยังไงหลักค่านิยมต่อโค้ดแบบนี้ก็ต้องนิยมมากกว่านะครับนิยมมากกว่านะครับ นะและสวยมากด้วยครับเม็ดตาติดชัดเลยครับดูครับ ผิวเดิมๆนะครับนะฮะ เม็ดตาติดชัดจมูกโด่งเส้นสายลวดลายนะฮะสวยงามมากๆนี่คือเหรียญหงฟ้าครับนะสร้างในปีพ.ศ. 2527 ครับนี่ครับสำนักสงฆ์ใหม่ไร่แตงทองอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับ นะนี่คือพระเครื่องยุคต้นนะครับก่อนที่จะเป็นวัดไร่แตงทองนะครับ นะสวยมากเหรียญแรกนะครับ ต่อไป โอ้ห่อ2ชั้นเลยครับดีมากครับห่อมาดีมาก โอ้โห พี่ๆครับ ดูผิวสิครับนี่คือผิวของเนื้อนวะโลหะครับและพิเศษมากพี่ๆจ๋า ตอก2โค้ดครับนี่ครับเห็นไหมครับ ตอก2โค้ดแจกกรรมการครับ เดี๋ยวผมจะซูมอีกนิดนึงนะฮะนี่ครับ1โค้ด2โค้ดดูครับจมูกโด่งนิ้วครบสวยนะครับพระพุทธจมูกโด่งครับเนื้อนวะโลหะ ตอก2โค้ดแจกกรรมการนะครับพญาเต่าเรือนรุ่นนี้เรียกว่ารุ่นพุทธซ้อนครับ หลวงปู่หลิวนะครับจัดสร้างและปลุกเสกในปีพ.ศ. 2535 ครับ นะฮะพระพุทธนะครับคอยปกปักรักษาครับพระสังกัจจายเป็นตัวแทนของความสุขและความอุดมสมบูรณ์ครับนะอยู่ด้านหลังพญาเต่าเรือนนำพาไปค้าขายมีกำไรนี่ครับคาบกำไรเห็นไหมครับ เห็นไหมครับพญาเต่าเรือนคาบกำไรครับ แล้วเป็นเนื้อนวะโลหะผิวลุ้งสวยมากครับจมูกโด่งทั้งพระพุทธทั้งพระสังกัจจายเลยครับแล้วตอก2โค้ดแจกกรรมการดูครับนิ้วครบนะครับ ตอก2โค้ดจมูกโด่งนิ้วครบสวยมากนี่คือสมบูรณ์มากๆครับนานๆจะเจอสักองค์ครับ ผิวลุ้งครับเนื้อนวะโลหะปี 2535 ครับพุทธซ้อนครับ พญาเต่าเรือนรุ่นพุทธซ้อนสร้างที่วัดไร่แตงทองครับปี 35 โอเค โอ้โหขนลุกเลยนะครับนานๆครับปีหนึ่งนะจะเจอสักองค์บางปีก็ไม่เจอครับนะ10 ปีมานี้ผ่านเข้ามือผมมานี่องค์ที่3ที่4แค่นั้นเองครับตอก2โค้ดแจกกรรมการโอ้โหและองค์นี้ครับ นี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นสบายใจครับ รุ่นสบายใจครับบูชาแล้วสบายอกสบายใจครับนี่ครับ สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2539 ณ วัดไซทองพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับเพราะขนาดนะครับ นะความใหญ่เนี่ยฮะ เล็กกว่าเหรียญ5 บาทนิดหน่อยครับคุณพี่สุภาพสตรีก็เลยบูชากันเยอะครับนะฮะรุ่นสบายใจครับ นะมีพี่ๆหลายท่านบอกว่าบูชารุ่นนู้นดีไหมรุ่นนี้ดีไหมผมบอกว่ารุ่นไหนก็ได้ครับที่แท้นะครับพระที่แท้และทันหลวงปู่หลิวนะครับดีทุกรุ่นครับ ตัวผมเองนะครับผมยังบูชาพระอยู่ติดตัวประจำตัวแค่หลักพันเองครับนะครับไม่ใช่ ของพระหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านที่ไหนครับผมก็บูชาพระหลักพันประจำตัวตลอดนะครับ นะฮะ ต่อโค้ดชัดเจนครับนะคมชัดนะฮะมีเส้นเสี้ยนวิ่งในโค้ดคมๆครับนี่คือนะครับ พญาเต่าเรือนรุ่นสบายใจครับ นะปี 2539 เนื้อทองแดงจมูกโด่งนิ้วครบสวยมากนะสวยมากๆครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับไฟหน่อยนะครับแสงไฟน้อย โอเค นะ โอ้โหเด็ดๆเลยนะห่อนี้กล่องนี้ครับ ต่อไป โอ้ แต่ละเหรียญต้องบอกว่าสุดยอดครับเหรียญนี้หายากมากครับ เหรียญรุ่นเสมาครับเหรียญเสมานะครับ รุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีครับปี 2536 ต่อโค้ดสอเสือครับนี่ครับคมคม แล้วโค้ดตัวนะดูครับ ใบหน้าหลวงปู่หลิวนะครับจมูกโด่งๆนะครับคมชัดเนื้อเงินครับ เป็นเหรียญหลวงปู่หลิวนั่งอยู่บนหลังนะครับพญาเต่าเรือนนะครับรูปแบบเหรียญเป็นเหรียญแบบเสมาเนื้อเงินครับ ต่อ2โค้ดนิยมปลุกเสกในพิธีเสาห้ามหาเศรษฐีณวัดไร่แตงทองปี 2536 ครับ เนื้อเงินครับสร้างไว้เพียง 1,000 เหรียญเท่านั้นครับ นี่ฮะนี่คือ1ในพันเหรียญอยู่กับผม1เหรียญแล้วครับนะฮะลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่หลิวเป็นล้านๆคนครับนะครับ ต้องบอกว่าหายากครับนะ ส่วนใหญ่อยู่กับอาเฮียอาป๋าหมดแล้วครับ <laughs> นานๆทีจะนะมีของสวยๆหลุดมาถึงผมนะครับเหรียญแบบนี้นะฮะเหรียญเสมาเสาห้ามหาเศรษฐีปี 2536 ครับ ต่อไปเหรียญสุดท้ายนะครับ ไลฟ์สดนี้นะครับ โอ้ยตายแล้วพี่จ๋า เนื้อนวะโลหะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวะโลหะต่อโค้ดเดียวครับดูครับ นิ้วครบจมูกโด่งครับ นะฮะต่อโค้ดอุนะ1โค้ดครับเนื้อนวะตอก1โค้ดนี่ก็นิยมแล้วครับ นะครับสร้างขึ้นในปี 2535 ครับนะพญาเต่าเรือนรุ่นพุทธซ้อนครับก็คือมีพระพุทธซ้อนอยู่บ้านหลังพระสังฆจายครับ นะฮะรุ่นนี้ปลุกเสกนะครับเข้มขลังมากครับนะเป็นเนื้อนวะโลหะนะผิวนะดูครับประกายทองนะแก่ทองสวยมากครับ นะฮะ สวยมากจริงๆครับด้านหน้ามีประกายทองประกายเงินเยอะจริงๆครับโลหะผสมดีจริงๆครับเนื้อนวะโลหะ องค์นี้ครับ นะฮะรุ่นพุทธซ้อนปี 2535 เนื้อนวะโลหะครับโอ้โหสวยจริงๆครับวันนี้นะฮะพระเครื่องทั้งหมด5องค์ครับนะมีเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ชมนะครับเหรียญรุ่นหงฟ้านะครับเนื้อทองแดงรมดำปี 2527 พญาเต่าเรือนรุ่นพุทธซ้อนเนื้อนวะโลหะครับตอก2โค้ดแจกกรรมการปี 2535 ครับแล้วก็พญาเต่าเรือนนะครับรุ่นสบายใจเนื้อทองแดงนะครับปี 2539 ครับ และก็เด็ดๆเลยเหรียญเสมารุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีเนื้อเงินปี 2536 ครับสร้างไว้เพียง 1,000 เหรียญเท่านั้นเนื้อเงินนะครับแล้วก็เหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นพุทธซ้อนเนื้อนวะโลหะตอก1โค้ดครับจมูกโด่งๆนิ้วครบๆครับผิวนะฮะสวยมากนะปี 2535 ครับนะพี่ๆครับนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องจ้ะนะครับให้เช่าบูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับอย่าลืมกดติดตามด้านล่างช่องคลิปขวามือนี่ครับด้านล่างเลื่อนช่องขึ้นไปหน่อยหนึ่งจะมีคำว่าติดตามสีแดงหรือ Subscribe นะครับจิ้มไปเลยครับจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวดูเป็นแนวทางดูเป็นความรู้ก็ยังดีครับ นะครับ ทุกองค์รับประกันพระแท้ตลอดชีพครับ สนใจเช่าบูชาก็แอดไลน์ 0924191588 ได้เลยครับ นะวันนี้นะครับขออวยพรให้พี่ๆทุกท่านนะครับแข็งแรงมีสุขสมหวังร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ผมโบ๊ทโอฮาน่าขอลาเพียงเท่านี้ครับพี่ๆ สวัสดีครับ